สวัสดีครับสำหรับใครที่ยังไม่มีรูปนะครับในช่อง YouTube นะครับในตอนที่เรามีการไลฟ์ผ่าน YouTube แล้วก็โปรไฟล์ของตัวเองไม่มีรูปนะครับ วันนี้นะครับครูคิมมีวิธีการที่จะเอารูปของตัวเองมาใส่ในช่อง YouTube ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจากหน้าจอของเราปกติเราก็จะดูในช่อง YouTube อยู่แล้วใช่ไหมครับ กดเข้าไปในแอป YouTube นะครับแอป YouTube นะครับแล้วก็ เลือกไปที่รูป หัวคนข้างบนนะครับ แต่ว่าของครูคิมใช้ระบบ iOS นะครับ ก็จะประมาณเดียวกันสำหรับใครที่ใช้ Android นะครับ ก็ทำนองเดียวกันนะครับ มาที่ รูปของเรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ช่องของคุณนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่คำว่าแก้ไขช่องนะครับ ตึ้ง กดเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนด้านบนสุดนะครับ ก็จะมีส่วนของการใส่รูปตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรูปของตัวเอง แล้วก็บันทึกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ในการที่เราจะใส่รูปนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ แล้วก็ลองเอาไปฝึกดูกันนะ แล้วก็วันไหนที่ครูคิมมีไลฟ์นะครับ ลองมาแชทกันดูนะครับ ว่ารูปของตัวเองขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเช็คง่ายๆก็คือลองเข้าไปในคอมเมนต์คลิปใดคลิปหนึ่งของครูคิมนะครับในช่อง YouTube ว่ารูปตัวเองขึ้นหรือเปล่านะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้กับการใช้แอปพลิเคชันของ YouTube แล้วก็การใช้เทคโนโลยีของมือถือนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ